ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Say hi Say hi คิดถึงฉันไหม ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายในแบบให้เธอให้ฟ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน เป็นไงเลิกงานกันหรือยังเอ่ย เลิกงานกันยัง อืม อ่า ฝนน่ะ ไม่ได้ถ่ายมาหลายวันละ เอ้ย ไม่ได้ถ่ายมาวันเมื่อวาน เมื่อเช้าเนี่ย คือแบบ ก็เลย วันนี้เราจะมาปอกมะละกอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนเลย เดี๋ยวทักทายกันหน่อย ทักทายสวัสดีฝนมาหน่อยค่ะ ทักทายสวัสดีกันมาหน่อยเร็ว คิดถึงฉันบ้างไหมถ้าเธอไม่ได้คิดถึงใคร คืออันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าวนะ แต่เขาจะมากินผลไม้ ทำตัวตามสบายเหมือนจะอยู่ในฝัน มีเวลาดีๆก็ไม่คิดถึงกัน คือแบบว่า เราไปกินเนื้อย่างมาทุกคน แล้วเราจะ มากินมะละกอนะคะ อืม เอามาใกล้แสงหน่อย สวัสดีค่ะ ไม่เห็นมีใครทักทายเลย หรือว่าสวัสดีค่ะ พี่สุนทร เราจะปอกมะละกอกันนะคะ คือเราจะกินมะละกอ ใครจะกินมะละกอฝนบ้าง คือเรา เราซื้อมะละกอมาเป็นอาทิตย์แล้วเด้ ทุกคน คือ เราจะต้องปอกก่อนใช่ไหม ค่อยไป ค่อยไปล้างหรือว่าไง อืม ผ่ามะละกอเขาผ่าทางไหนอะ ผ่าทางนี้ใช่ไหม เอฟ ซี ครูเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ สวัสดีค่ะ ขอหยุดที่เธอจริงเปล่า คุณโอม หุ่นดีจัง ขอบคุณค่ะ โอมหรือโอโม่ ฝนอ่านถูกไหม พระอุชุจาโร เอฟ ซี ครับครู สวัสดีจ้า คุณอนุมาตไหม สวัสดีครับ คือเราจะ ผ่า มะละกอ สวัสดีค่ะ คือเราจะกินสัก คือแบบไม่ถ่ายอ่ะ คือเราต้องไปล้างก่อนใช่ไหม เราต้องไปล้างก่อนใช่ไหม ทุกคนต้องไปล้างก่อนใช่ไหมผ่าแบบนี้แล้วไปล้างใช่ไหมคะ ใช่ไหมบอกหน่อย หรือยังไง เคยแต่ซื้อกินอ่ะ คุณดำรงสวัสดีค่ะ คุณบอเบียสวัสดีค่ะ บักคำผานสวัสดีครับครูฝนสวัสดีจ้า เอฟ ซี ครับ ขอบคุณค่ะ คุณเดชาฟาร์ม มากินแตงโมด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนรสิงห์สวัสดีครับครูฝนคนสวย ปากหวานจุบุจุบุครูมีแฟนหรือยังไม่มีจ้า รับสมัครจ้า เป็นแฟนครูฝนนะ ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องมากมายนะคะ ไม่ต้องร่ำรวยเงินทองนะคะ คุณวีรยุทธ์สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตลอดกาล คอเอิร์ธเคิร์ก คอเอิร์ธเคิร์ก สวัสดีค่ะ เอาไปล้างก่อนยางมันคัน โอเค เดี๋ยวไปล้างก่อน คุณชูชาชูชูชาติ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลับครูฝนจ้า คุณนรสิงห์ให้หัวใจมาเลย ระวังฝนไม่คืนเด้อ น่ารักจัง ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณเอวัชระพลนะคะ ฝนอ่านถูกไหม สวัสดีครับคุณครู คุณวีรยุทธ์บอก เอฟ ซี ยิ้มหวานหน่อย เนี่ยอันนี้นี่ท่าประจำ <laughs> กินด้วยได้ค่ะ วันนี้จะทาสีอะไรดีครับ จะทายสีอะไร ไอ้ยา อยากเล่นใช่ไหม อยากเล่นใช่ไหม อยากเล่นใช่ปะ <laughs> หน้าด้านเนาะ อืม เอาออกมาโชว์ บอกเลย ติดตามใหม่ครับ บักคำหานบอก ยินดีต้อนรับค่ะ คุณ คุณบักคำหาน คือ คือปอกเสร็จค่อยไปล้างใช่ไหม ทุกคนปอกเสร็จก่อนใช่ไหมขอ ขอชื่อเฟซหน่อย ชื่อเฟซวาลีนาทวีจ้า คุณปู๊สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟซวาลีนาทวีจ้า สวัสดีค่ะ กาแฟโบราณนะคะ สวัสดีครับครู สวัสดีจ้า อุ้ยอุ้ย กินด้วยกันนะ เข้าขับเท่าไหร่ครับห้าร้อยตลอดชีพค่ะอยากทายสีเกงในใส่อยู่อ่ะมา เริ่มเลยแล้วกัน เริ่มเลย สี ยี่ห้อ แล้วก็ เนื้อผ้า พี่ตู่สวัสดีค่ะพอดีกับรักควยโอ้ย ดีครับผมสวัสดีจ้าคุณบุญเครื่องเครื่องสวัสดีครับผมเพิ่งเข้าใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลับครูฝนจ้าคุณอนุสรณ์สวัสดีค่ะคุณครูฝนน่ารักจังรักได้ค่ะพี่นรสิงห์ คือแบบฝนฝนก็ปอกไม่ค่อยจะเป็น อุ้ยอุ้ยเละเละ อุ้ยบาดมือบาดมือโอ้ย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 มะละกอยังไม่ตาย มะละกอดิ้นได้ อันนี้ต้องไปล้างก่อนใช่ไหม สีดำไม่ใช่สีขาวไม่ใช่ คุณพงพันธ์สวัสดีจ้า ฝนค่อนข้างจะทำอะไรไม่เป็นเท่าไหร่นะ จะไม่ค่อยถนัดดีกว่าใช้ทางนี้ดีกว่า สีแดงไม่ใช่คุณชาญสวัสดีค่ะ สีแดงครูไม่ใช่ไม่ได้ใส่ไม่ใช่ละ ไม่ได้ใส่นี้ไม่ใช่ละ เพิ่งเลิกงานเพิ่งไปเพิ่งกลับมาจากออฟฟิศ เดี๋ยวเราจะมาทักทายกันทุกวันพฤหัสเนาะ โอ้ยถุงขยะอยู่ไหนเนี่ย ชื่อเฟซอะไรครับครูฝนวาลีนาทวีจ้าสีชมพูไม่ใช่ เอฟ ซี ใหม่ครับ สวัสดีค่ะคุณปุ๊ใช่ไหมยินดีต้อนรับสู่คลับครูฝนค่ะคลับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิต เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้ทุกคนไม่ว่าจะเรื่อง <laughs> สีน้ำเงินเดี๋ยวดูแป๊บ อ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครบอกสีแดง โอเค ถ้าไม่ก้มนี่ไม่รู้จริงๆอ่ะเฉลยสีแดง <laughs> ยี่ห้ออะไร สีสีแดงยี่ห้ออะไร ร้อนมากเลยลืมเปิดแอร์